ครับก็ครับสวัสดีพี่ พี่น้องป้องปายสมองทุบอนนะครับเนาะบ่ว่าไกลว่าไกลไทยลาวก็ได้นะครับ มื้อนี้ก็ ขอพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง เก้าสิบเก้านะครับบ่าวอีสานใต้ Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ่าคลอง คลองอาถรรพ์นะครับ หมาดๆเลยครับมื้อนี้ได้กลืนกิน อ่าชีวิตเด็กน้อยไปสอง สองรายนะครับซึ่ง เหตุการณ์นี้ก็ เพิ่งเกิดได้สองมื้อนี้แหละ นะครับ ซึ่งเป็นคลอง ที่ว่า กลืนกินชีวิตหรือว่าคลอง อ่า อาถรรพ์นะครับเนาะ กลืนกินชีวิต เด็กน้อยไปละสอง สองรายหมาดๆนะครับ เมื่อสองวันที่แล้ว นะครับ ไปผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ คลองนี่ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับผม เป็นตาย้านอยู่ ค่อนข้างเลิกเลิกนะครับพี่น้อง น้ำกำลังมา เต็มที่เลย สองข้างทางนะครับ เป็นตาย้านเป็นตาน่ากลัวพี่น้อง นี่นะครับ คลองอาถรรพ์ก็ว่าได้นะครับ คลองผีสิงก็ว่าได้ ซึ่งหมาดๆมานี่นะครับได้ อ่า กลืนกินชีวิตเด็กน้อยไปละสอง สองรายนะครับ วางสองสามมื้อที่แล้วนี่ ครับได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใด คลองอาถรรพ์หรือว่าคลอง ที่ว่า กินชีวิตเด็กน้อยนะครับ นะครับพี่น้องเป็นตาย้านนะครับ ครับน้ำตกน้ำ ไหลตาดตาดเลยพี่น้อง นะครับ ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับ มาพี่พี่น้อง นี่นะครับ ที่คลองอาถรรพ์ คลองได้กลืนกินชีวิตเด็กน้อยไปละสองรายนะครับ ซึ่งเพิ่นเด็กน้อยก็ได้เล่นน้ำอยู่ฝั่งทางนั้นนะครับ ก็ได้จมน้ำต่อหน้าต่อตากันนะครับลงไปซอยกันก็บ่ได้ ซึ่งหลังจากหันก็ได้สองสามมื้อมาก็มีดวงวิญญาณ เด็กน้อยมานั่งร้องไห้อยู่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 นี่แหละครับอยู่หม้องเพิ่น ได้เสียชีวิตนี่แหละ นะครับ นะเป็นตาย้านนะครับพี่น้อง ครับ คลองก็ค่อนข้างยาวไกลนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นคลองผีสิงก็ได้นะครับ เด็กน้อยได้มาเล่นน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าหม่องใดเพิ่นเล่น นี่แค่นี้ก่อน นะครับ ก็ลึกนะครับพี่น้อง ลึก ค่อนข้างลึกพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เล็กน้อยเดี๋ยวมันเล่นน้ำอยู่จุดนี้นะครับ พลัดตกลงไปจมน้ำกัน นะครับ ไปซอยกันบางสองสามหมื่นเร็วๆนี่เลยครับ เนี่ยตกลงมานี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นดวงวิญญาณเด็กทั้งสองก็ได้ มานั่งฮ้องไห้นะครับ นั่งฮ้องไห้อยู่แถวนี้นะครับ อืม เป็นกระบวยที่เด็กน้อยเอาเล่นน้ำ นะครับยังยั่งเลยนะครับกระบวยที่เด็กน้อยเล่นน้ำนะครับ ก็ได้ พลัดพรากชีวิตลูกหลานไปแล้วสองชีวิต ซึ่งเป็นคลองอาถรรพ์หรือคลองผีสิงก็ว่าได้นะครับ ก็วิญญาณของเด็กน้อยก็เดินมานั่งฮ้องไห้อยู่ จุดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นตาย้านนะครับ ย้านน่ากลัวเลยแหละ คลองเฮาก็ไปไกล ครับ ไปไกลทั้งนี้ก็เป็น นี่ครับ พลัดหลงกันนะครับ ดวงวิญญาณมานั่งฮ้องไห้เพิ่น นะครับ มาสูดถอดแล้วล่ะแต่ว่าหันนี้ เดี๋ยวช่วงในกลางคืนไอ้อันนี้นะครับ ผมจะพาพี่พาน้องมาสัมผัสยามมื้อคืนอีกเทื่อนึง นะครับช่วงนี้ผมมา ถ่ายช่วง อ่าใกล้สิค่ำให้พี่น้องเบิ่งว่านี่คือสถานที่ที่ เรียกว่าคลองกลืนกินชีวิตพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยกันแม่นนะครับคลองผีสิงกันแม่น นะครับ น่ากลัวพี่น้องสูง นะครับสูงเป็นตาย้าน มันมาดครับสองชีวิตผ่านมาแล้วได้สามมื้อนี่แหละครับ เนี่ยมองคลองมองนี่ล่ะ นะครับ น่ากลัวเลยล่ะ อ่า จั่งใดก็ ลืมนะครับเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกดติดตามให้กันนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ กับคลองผีสิงหรือว่าคลอง อาถรรพ์ครับกลืนกินชีวิตลูกหลานเข้าไปละสองรายแล้ว สำหรับใหม่ๆหมาดๆนะครับน้ำพึ่งมากอ่ะ อ่าเริ่ม กลืนกินชีวิต คนไปแล้วสองราย นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องคลิปนี้นะครับ ครับผมก็จังได๋ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กันแน่นะครับผมบ่ว่าไกลว่าไกลไทยลาวก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญ นะครับบ่ว่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะครับตื่นมื้อเช้ามีเงินทองเต็มถุงอาญะพี่น้องเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก็ขอยุติไปก่อนแค่นี้นะครับผม